สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางชุดสรุปนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ เผื่อท่านใดสนใจอยากจะได้เอาไว้ไปเป็นแนวทางนะครับว่างวดนี้ก็เลย ลงให้ก่อนนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางทั้งหมดนะครับก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ งวดนี้นะครับตัวเลขไหนจะมาก็ไม่มีใครทราบล่วงหน้านะครับอยู่ที่ใครจะชอบสูตรไหนนี่ก็เลือกเอานะครับ แนวทางชุดสรุปก็เป็นแนวทางที่ผม ชอบนะครับ ก็เลยจะทำขึ้นมานะครับไม่รู้จะตรงกับรางวัลที่ออกหรือเปล่านะ ใบนี้ก็ลงให้ลงให้ไปในกลุ่มแล้วนะครับสมาชิกก็น่าจะเห็นกันแล้วนะครับ แนวทางงวดนี้นะครับเด่นบนเนี่ยผมให้เด่นเก้าสิบนะครับเก้าสิบก็คือสูตรวิ่งบนเก่านั่นเองนะครับ ในชุดสองตัวบนนะครับก็จะมีศูนย์ ศูนย์นะครับศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปดแล้วก็ศูนย์ เก้านะครับก็เอาครบทุกตัวนะครับคืองวดนี้ มันเด่นที่เลขศูนย์นะครับมันเด่นที่เลขศูนย์ ในชุดสามตัวบนนะครับคาดว่า น่าจะมาในหลักสิบนะครับผมก็เลยปักหลักไว้ ศูนย์ที่หลักสิบบนนะครับแต่ก็ไม่รู้จะเป็นตัวไหนนะครับผมก็ไปเน้นไว้มีศูนย์ สี่นะครับศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้าหรือถ้าใครชอบศูนย์ แปด ศูนย์ สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ก็เลือกเอานะหรือจะเอาทั้งหมดก็ได้นะครับเพราะว่าตัวเลขเนี่ยมันจะออกตัวไหนก็ไม่มีใครทราบนะครับ สูตรเก้าสิบก็เป็นสูตรเก่านะครับเป็นสูตรง่ายๆที่ผมเคยลงให้นะในงวดที่ผ่านมามันก็เข้านะครับ นี่นะครับสูตรวิ่งบนง่ายๆในงวดที่ผ่านมาเนี่ยนี่มันใช้ร้อยบนบวกหน่วยบนบวกเก้านะครับ ก็เข้าตั้งแต่หกศูนย์ห้ามานะครับ แล้วก็งวดก่อนให้สามกับสี่ เข้าที่เลขสี่นะครับ ในหลักร้อยกับหลักสิบ งวดนี้ได้เก้ากับศูนย์นะครับเก้ากับศูนย์ ก็คาดว่าน่าจะมาหนึ่งตัวหรืออาจจะมาสองตัวก็ได้นะครับ แล้วแต่ว่าใครชอบตัวไหนนะผมก็เลยใช้สูตรนี้ เป็นตัวเด่นในชุดสองตัวบนนะครับเก้าสิบ หวังว่าน่าจะมาถูกทางนะครับ ส่วนชุดสามตัวบนนะครับ ห้าศูนย์สี่ ห้าศูนย์ห้า ห้าศูนย์หก ห้าศูนย์เจ็ด ห้าศูนย์เก้านะครับหกศูนย์สี่ หกศูนย์ห้า หกศูนย์หก หกศูนย์เจ็ด หกศูนย์เก้าหลักร้อยนี่ผมจะเอาเลขห้ากับเลขหก นะครับเป็นสูตรเก่าที่ เข้าตั้งแต่งวดที่แล้วนี่ผมทำสถิติไว้นะครับและงวดนี้ก็ยังตามสูตรเดิมอยู่ ส่วนสองตัวล่างก็ให้เด่นศูนย์ หนึ่ง สองนะครับสูตรเก่าก็ให้เด่นศูนย์ สองแล้วกันถามว่าชอบตัวไหน ผมก็ชอบเลขสองมากกว่าเลขศูนย์นะครับ บางท่านก็อาจจะชอบเลขศูนย์ก็ไม่ว่ากันนะ ผมว่าเลขสองมันสวยนะครับ ก็มี ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด นะครับ สองหก สองเจ็ด สองแปด คือตัวเน้นนะครับ นอกนั้นก็เป็น หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด สองสอง สองศูนย์สอง นะครับ เลขสองสองก็ ก็ชอบเนาะ ในเมื่อชอบเลขสองนะครับ ในเมื่อชอบเลขสอง สองสอง เลขเบิ้ลผมก็ติดไว้นะครับ ไม่แน่นะ มันอาจจะเบิ้ลสามงวดติดก็ได้นะครับ อะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะครับ เผื่อใครชอบนะครับ ถ้าใครไม่ชอบก็ลองพิจารณาดูตัวอื่นนะครับ บางท่านหลายๆท่านก็อาจจะชอบเลขศูนย์นะครับ แต่สูตรวิน แปดตัวล่างงวดนี้ไม่มีเลขศูนย์นะครับ ไม่มีเลขศูนย์ แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะหลุดหรือมันจะเข้าต่อนะครับ ก็เลยบอกให้ท่านผู้ชมรู้เอาไว้นะครับ แต่เด่นบนเนี่ย ศูนย์นี่ผมว่าค่อนข้างชัดเจนนะครับ น่าจะมานะครับ วันนี้นะครับก็จะบอกตัวเด่นตัวเดียว ตัวเดียวบนล่างนะครับ บนบวกล่าง งวดนี้ ก็อยู่ที่ตัวเด่นบนเลยนะครับ อยู่ที่เลขศูนย์นะครับ เลขศูนย์เป็นตัวเด่นตัวเดียวบนล่างงวดนี้ คาดว่าน่าจะมาแน่นอนนะครับ แต่จะมาทางไหนจะมาบนหรือจะมาล่างนะครับ เลขเงินล้านงวดนี้ก็เลขศูนย์นะครับ เลขวิ่งเงินล้านงวดนี้ก็เลขศูนย์ตัวรูด เดี๋ยวบอกตัวรูดก่อน ตัวรูดนะครับ งวดนี้รูด รูดเก้าศูนย์ เก้าศูนย์ คาดว่าน่าจะมาสิบหน่วยนะครับ ไม่บนก็ล่างนะครับ ใบดำ แต่ใบดำเนี่ยมันจะต่างกันนิดนึงนะ ใบดำเด่น เด่นสามสี่นะครับ ใบเด่น ใบดำนี่มันเด่นสามกับสี่ มันจะสวนทางนะครับ ไม่รู้มันจะหลุดหรือเปล่า หรือมันจะเข้าก็ไม่ทราบเหมือนกัน ฟันสาม ถ้าสามมานะ มันก็น่าจะอยู่ที่เลขท้ายสองตัวล่างมากกว่านะ ถ้ามานะครับ หรือถ้าใครชอบบนก็ไม่ว่ากันนะ เพราะว่าใบดำนี่มันก็เข้าบ้างหลุดบ้างนะครับ ในชุดสองตัวก็จะมีสามสี่ สามหก สามแปด สามเก้านะครับ สี่หก สี่แปด สี่เก้า ห้าเก้า อันนี้คือชุดสองตัวที่ อยู่ในใบดำนะครับ ทุกข้อมูลก็บอกบอกไปหมดนะครับ สูตรตัวเดียวบนล่างง่ายๆสูตรนี้นะครับที่ได้เลขศูนย์วันนี้ก็มีมาฝาก เหมือนกันนะครับเผื่อท่านใดอยากจะได้เอาไว้ไปคำนวณเองนะครับ สูตรที่ได้เลขศูนย์ตัวนี้มาจากสูตรไหนนะครับ มาดูนะครับ ตัวเดียวบนล่างง่ายๆนะครับ ที่ผมนำมาฝากนะครับ ใช้หลักร้อยบน บวกหลักหน่วยบนเอาแค่นี้นะครับไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับสูตรมันเป็นสูตร งวดแรกเอาตั้งแต่ห้าสามศูนย์หกสอง ได้เลขห้า บวกเลขศูนย์นะครับเท่ากับ ได้ห้านะครับ ห้า เป็นตัวเด่นนะครับ จะมา บนหรือจะมาล่างก็ได้ทั้งนั้นนะครับเพราะว่าเป็นสูตรตัวเดียวบนล่าง งวดถัดมาออกสี่ สี่ห้าสามเห็นไหมครับ หนึ่งหนึ่ง ห้ามันเข้าที่ หลักสิบบนนะครับห้ามันมาที่หลักสิบบน ถูกงวดแรกนะครับ งวดถัดมานะครับก็เอาสี่ บวกสาม เท่ากับ เจ็ด ได้เลขเจ็ดนะครับเป็นตัวเดียวบนล่างในงวดถัดมานะครับ ผลรางวัลออก เจ็ด แปดสอง หกเจ็ด เลขเจ็ด มาทั้งบนมาทั้งล่างไหมครับ เจ็ดอยู่ในหลักร้อยกับหลักหน่วยบนหลักหน่วยล่างนะครับโทษที ก็มาทั้งบนทั้งล่างนะครับมาดูงวดถัดมานะครับ เอาเลขเจ็ดหลักร้อย บวกหลักหน่วยบนเลขสอง เจ็ดบวกสองได้เก้า ได้เลขเก้าเป็นเลขเด่นนะครับ ผลรางวัลงวดถัดมาออกสี่ สี่เจ็ดแปดเก้าหนึ่ง เลขเก้าตัวนี้ก็เข้าที่หลักสิบล่าง นะครับก็เข้าอีกนะครับ มันเป็นตัวเดียวบนล่างนะครับงวดถัดมาก็เอาหลักร้อยเลขสี่ บวกหลักหน่วยบนเลขแปด สี่แปดได้สิบสองนะครับได้เลขสอง แล้วก็งวดถัดมานะครับออกแปด แปดหนึ่งสองสี่หก เลขสอง เข้าที่หน่วยบนนะครับ เลขสองเข้าที่หน่วยบน มาดูงวดถัดมานะครับ หลักร้อยเลขแปด บวกเลขสองหลักหน่วย ได้ผลลัพธ์สิบ ได้เลขศูนย์นะครับ ได้เลขศูนย์เป็นเลขเด่น ตัวเดียวบนล่าง งวดถัดมาออกสอง สองศูนย์สอง หกหก ศูนย์นะครับ เข้าที่สิบบนนะครับ เข้าที่สิบบนก็ถูกต้องอีกนะครับ แล้วก็มาดูงวด ล่าสุดนะครับ หลักร้อยบนเลขสอง บวกหน่วยบนเลขสอง ได้สี่ นะครับ ได้เลขสี่เป็นตัวเด่น แล้วก็งวดล่าสุดเลยนะครับ ที่เพิ่งออกไปนะ สี่ สี่ หก ล่างเบิ้ลสี่ สี่อีกนะครับ สี่ มาทั้งบนมาทั้งล่างนะครับเบิ้ลข้างหน้าและเบิ้ลข้างล่างอีกนะครับ ก็ถือว่า หกงวดติดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ ถึงแม้จะเป็นสูตรง่ายๆระยะสั้นๆ แต่ผมบอกเลยว่ามันเข้าดีนะครับ สูตรไหนที่เข้ามาเป็นสิบ สิบงวดเนี่ยโอกาสจะหลุดสูงนะครับ แต่งวดนี้น่าตามนะครับ น่าตามคือในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้มีโอกาสมาสูงนะครับ เอามาดูตัวเลขในงวดที่จะถึงนะครับ เอาหลักร้อยบน เลขสี่ บวกหลักหน่วยบนเลขหก อืม เอาง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่ต้องไปยุ่งยากอะไร สี่บวกหกได้สิบ นี่นะครับ เลขศูนย์ เป็นเลขเด่น ตัวเดียวบนล่างในงวดนี้ก็คือสูตรนี้ สมาชิกที่อยู่ในกลุ่มใบดำที่ผมให้ตัวเดียวบนล่าง ก็มาจากสูตรนี้นั่นเองนะครับ สถิติใบดำหกงวดติดนะครับ ที่ให้ตัวเดียวบนล่างในใบดำ ที่ได้เลขศูนย์ก็คือสูตรนี้นะครับ บอกวิธีคำนวณไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้างวดหน้า นะครับ ในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้ ถ้าศูนย์มันมาอีก งวดหน้าท่านผู้ชมก็เอาสูตรนี้ ไปคำนวณต่อนะครับ นี่ก็บอกให้รู้กันไปเลยนะครับ แนวทางก็อาจจะเข้าบ้างหลุดบ้างเป็นธรรมดานะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมจนจบนะครับ หลังจากชุดสรุปลงให้ครบหมดแล้วนะครับ ที่เหลือก็จะทยอยลงสูตรให้นะครับ ยังจะมีสามตัวบนชุดเดียวนะครับ มีแต้มรวม ยังยังมีสูตรบนสูตรล่างอีกหลายๆสูตรนะครับ ท่านผู้ชมก็รอติดตามรับชมนะครับ ที่ลงสรุปให้เร็ว ก็อยากให้ท่านผู้ชมไปหาซื้อสลากได้ทันนะครับ บางครั้งตัวเลขสวยๆ ใครๆก็อยากจะซื้อนะครับ ถ้าไปลง วันสลากออกเนี่ยยังไงก็ซื้อไม่ทันนะครับ ไม่มีแน่นอนหมดนะครับ ตัวเลขสวยนะครับ ศูนย์เก้า ก็เป็นเลขหนึ่งที่เด่นในชุดสองตัวบนนะครับ แต่ก็ไม่รู้จะมาไหมนะ เพราะว่า สิบ หน่วยบนที่ลงให้ก็คือ ศูนย์เก้า นะครับ นี่ตัวเดียวเลยนะ สิบ หน่วยบนเป็นสูตรที่มาตัวเดียว มาเฉพาะหลักสิบหลักหน่วย นะครับ ศูนย์เก้า หรืออาจจะเป็น ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ก็สวยทั้งนั้นนะครับ แล้วแต่ใครมีสูตรไหนก็ลองมาเทียบกันดูนะครับ ก็ขอให้ตัวเลขงวดนี้นะครับ เข้าตรงๆก็แล้วกันเนาะ อยากให้ ท่านผู้ชมนะครับ ถูกรางวัลจะได้มีตังค์ใช้นะครับ จะได้มีตังค์ใช้ หวังว่าน่าจะเป็นเช่นนั้นนะครับ เข้าทั้งสองตัวบน เข้าทั้งสามตัวบนได้ยิ่งดีนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับผม เดี๋ยวค่อยเจอกันในคลิปหน้าอีกทีนะครับ สวัสดีครับ